มันจะมีเปลือก แมวอย่ากวนนะ <laughs> ตุกกับ ให้เจ้าพร้าวนะ มันจะว่านบ้านนะ ไว้ผมจะมาสอนวิธีการ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ <laughs> ฮะ วิธีการอะไรเขาเรียกนะ ตอกพร้าว เอาให้พร้าวเป็นซ่องสีมันจะมีวิธีการตอกแบบง่ายๆนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวบอกวิธีให้ครับ อันนี้ผมต้องเอาเปลือกนี่ออกก่อนนะครับ มันจะมีเปลือกนะ แมวอย่ากวนนะ <laughs> ถูกเรื่องจริง <laughs> นี่ผมก็จะเอา นี่ออกให้หมดเลย ที่เป็น คุยๆนี่ เวลาเรา ไปขูดมันจะไม่ตกลงใน ตรงไหนอะไรพวกนี้ นี่ก็เราลิดไปให้คุยๆออกเม็ด ไม่ออกเม็ดก็ได้ อย่าให้มันยาวเกิน เดี๋ยวผม บอกวิธีเคล็ดลับให้ ว่าต้อง ต้องผ่าถังไหนอ่ะอ๋อวิธีการผ่าพร้าวโอเค บอกเคล็ดลับให้ นี่เราคุยออกให้ มันเกรียงๆให้ยาวเกิน มันกับพร้าวจะมีสามภูนะหนึ่งสองสาม ถ้าง่ายๆก็เราจะมีสามภูหนึ่งสองสาม เรา จะเคาะทีเดียวมันออกเลยนี่ตรงนี้ ประมาณภูเนี่ย ภูนี่มันจะกว้างได้โอเคนะ นี่มันจะกว้างครับ ตอกที่ภูนี่ที่มันแคบๆครับ นี่ทีเดียวพอ นี่ครับ เห็นไหมจะออกง่ายเลย เนี่ย อันนี้ก็แตกแล้ว โอเคนะเสร็จแล้ว วิธีการตอกพร้าว อืม จับ ในเจ้าพร้าวนะ เขาเรียกว่าอะไรพวงพร้าวพวงพร้าว นี่กินได้นะ มันจะหวานหวาน เคยกินมั้งเด็กๆตอนเด็กๆ กินบ่อย นี่เขาเรียกพวงพร้าวหรือว่า นี่เขาเรียกว่าเจ้าพร้าว โอเคเรียบร้อยนะครับ